ครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ด้านบนของคันดินนะ ก็เป็นกำแพงดิน
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านเดินทางไปยังจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งผมได้พักที่เดอะเลกาซี่และทราบข้อมูลมาว่าที่พักแห่งนี้ติดกับเมืองโบราณในยุคขอมเรืองอำนาจ ราวพุทธศตวรรษที่ 17 ถึง 18 เมืองโบราณแห่งนี้มีชื่อว่าเมืองโบราณกลอนโด ผมได้ขับรถทะลุเมืองโบราณ ซึ่งภายในส่วนใหญ่เป็นพื้นที่เกษตรกรรมของชาวบ้าน ใช้ในการปลูกพืช อาทิ ข้าวโพด อ้อย และมันสำปะหลัง ผมขับรถมาถึงอีกฝั่งหนึ่ง สังเกตเห็นคันดินสูงประมาณ 3 เมตร เป็นอาณาเขตของเมืองโบราณแห่งนี้ ซึ่งที่พักของผมนั้นติดกับเมืองโบราณ จึงได้เข้าเช็คอิน ก่อนที่จะออกมาเดินชมเมืองโบราณแห่งนี้ครับ
ที่พักที่นี่ค่อนข้างกว้างนะ พอไปเช็คอินนะครับเขาก็จะให้แผนผังมาเนี่ย เราก็จะลากขีดเส้นให้นะครับ ว่าเราพักตรงไหน ห้องเบอร์อะไรนะเนี่ยกว้างมากเลย แล้วช่วงบ่าย 3:30เนี่ยก็จะมีช้างเล่นน้ำ แล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วยนะ มีอาหารเช้าให้ด้วยนะ มีร้าน มีนวดด้วยนะ นี่บ้านพักจะเป็นแบบนี้ อยู่กระจายทั่วเลยนะครับ พื้นที่ค่อนข้างกว้างเลย ถือว่าโอเคเลยนะครับ อยู่ท่ามกลางเมืองโบราณนะ ติดๆกับเมืองโบราณกอนโด เดี๋ยวไงวันนี้เช็คอินก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเที่ยวกัน
ครับหลังจากที่ผมไปเช็คอินนะที่พักที่เดอะเลกาซี่แล้วนี่ครับอยู่ตรงนี้นะติดกันเลยเนี่ย ติดกับเมืองโบราณกลอนโด ผมขับรถออกมาจอดตรงนี้นะแล้วก็ด้านหลังผมตรงนี้จะเป็นคันดินเห็นไหมฮะ เนี่ยจะเป็นคันดินของเมืองกลอนโด ซึ่งเป็นเมืองโบราณที่อยู่ร่วมสมัยในยุคที่ขอม เรืองอำนาจตอนนั้นนะ ก็ราวๆพุทธศตวรรษที่ 17-18 ร่วมสมัยกับปราสาทเมืองสิงห์แล้วก็เมืองครุฑที่ผมเคยพาไปชมแล้ว มีลักษณะที่สันฐานเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยม คือก็มีบ้านเรือนอยู่หมดแล้วนะครับ แล้วก็แผนผังเนี่ยก็จะมีทั้งบารายด้วยแล้วก็ยังเห็นสันฐานชัดเจนอยู่
เมืองโบราณกลอนโดตั้งอยู่ห่างแม่น้ำแควน้อยราว 400 เมตร ทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ ตำบลกลอนโด อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี เป็นเมืองโบราณขนาดเล็ก แผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง 230 เมตร ยาว 250 เมตร คันดินมีความกว้าง 15 เมตร สูง 3 เมตร และมีสระน้ำอยู่นอกตัวเมืองทางด้านทิศเหนือ ถ้าดูจากแผนที่บน Google Earth พบว่ามีความหนาแน่นของป่า ผมจึงลองตั้งพิกัดไปยังสระน้ำแห่งนี้ เพื่อไปดูว่าสภาพเป็นอย่างไร
ตอนนี้ผมก็จอดรถไว้นะ ผมเข้ามาภายใน The Legacy นะครับ ซึ่งบริเวณที่อาจารย์วรนัยได้เขียนบทความไว้เนี่ย บอกว่าบริเวณทางด้านนี้ จะเป็นบารายนะครับ แต่เข้าไปก็ ไม่ได้ละมันค่อนข้างรกเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าดูตาม map ของ Google Map เนี่ยก็รกจริงๆ เพราะตรงนี้มีบ้านด้วยนะ น่าจะเป็นของ The Legacy ที่ ร้างไปแล้ว นี่ครับบรรยากาศสุดยอดเลย อยู่นอกกำแพงเมืองมานิดเดียวเองอ่ะ เนี่ยบริเวณนี้นะครับที่จะเป็นบารายนะครับ ก็เข้าไปไม่ได้นะ ก็มาชี้ตำแหน่งให้ดูเฉยๆ
จากรายงานการขุดสำรวจทางโบราณคดีโดยวสันต์เทพสุริยานนท์พบหลักฐานประเภทเครื่องถ้วยเขมรเคลือบสีน้ำตาลและเครื่องถ้วยจีนเคลือบสีขาวและสีน้ำตาลก้อนดินเผาจำนวนมากและได้กำหนดอายุอยู่ในราวพุทธศตวรรษที่ 17 ถึง 18 จากรายงานการวิจัยการสำรวจวัฒนธรรมโบราณลุ่มน้ำแม่กลองท่าจีนในช่วงพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 18 ได้ให้ความเห็นไว้ว่าภูมิประเทศของเมืองกลอนโดไม่ค่อยจะเหมาะกับการเป็นศูนย์กลางของชุมชนเท่าไหร่นักเพราะเป็นทางน้ำผ่านและเสี่ยงต่อการถูกน้ำท่วมเมืองกลอนโดจึงน่าจะเป็นชุมชนขนาดเล็กที่เชื่อมต่อระหว่างเมืองใหญ่คือเมืองโกสินารายณ์เมืองสิงห์และเมืองครุฑ ทั้งนี้จากการสำรวจทางโบราณคดียังไม่ชัดเจนมากนักเพราะพื้นที่ชุมชนโบราณถูกรบกวนและเป็นที่อยู่อาศัยทำมาหากินของชาวบ้านมานานทำให้ภูมิทัศน์และหลักฐานทางโบราณคดีต่างๆสูญหายไป ซึ่งเป็นข้อมูลที่สอดคล้องกับความคิดเห็นของอาจารย์วรนัยพงษาชลากรว่าเมืองกลอนโดแห่งนี้น่าจะเป็นป้อมค่ายริมแม่น้ำแควน้อยเพื่อใช้ในการควบคุมเส้นทางก่อนถึงชุมชนใหญ่คือเมืองสิงห์ที่ห่างออกไป 35 กิโลเมตร เมืองโบราณกลอนโดในปัจจุบันมีความชัดเจนของคันดินโดยรอบเป็นหลักฐานสำคัญให้ทราบว่าเคยมีอารยธรรมเกือบพันปีอยู่บนสถานที่แห่งนี้ครับ